เพื่อนกูเช็ดกูเช็ด
ก็กูก็จะไม่โชว์แล้วเมื่อกี้ก็จะโชว์ก่อนโชว์ก่อนนะก็มันก็มีน้ำอ่ะกินได้จริงไหมเนี่ยเออรู้แล้วเห็นแล้ว อืม
อินฟูอินฟู โอ้โห
อืมอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอ
อร่อยจริง แม่บ้านไม่ต้องกินแล้วกูกินเอง
อร่อยเกินหอยนี่เหมือนพี่เลย
ทำไมอ่ะ
ดำ
ชอบกินหอยไหม
ไม่กินของดำ
ของดำคือของอร่อยของดำของอร่อยเดินผ่านการใช้งานมาอย่างหนักหนา
ไอยอกินของดำจ้าของแสลง สูตรเกลือนะ ไม่ช่วยเหรอ
เปลี่ยนสูตรไหม ลองใช้เกลือเลยไหม
เดี๋ยวลองเกลือหิมาลัยดู เกลือธรรมดาอาจจะเอาไม่อยู่ ลองเปลี่ยนไปสูตรเกลือชมพู ไหนเขาบอกเค็มแต่ดีไง นี่เค็มแล้วก็ไม่เห็นดีเลย ไม่ใช่ยาสีฟันสูตรเลยคะ
สูตรอะไรดีวะ
อย่างนี้สูตรเตี๋ยว
นี่เลย
วันน้ำสูตรเกลือเหรอ
ขอเปลี่ยนขอเปลี่ยนสูตรได้ไหมครับ มาก
น้ำสูตรเกลือเหรอ ไม่ไหว เมนูนี้ไม่สู้
จะอ้วก